โอเค สวัสดีครับ วันนี้ผมนายวิสรุตจาก FM Family นะครับ วันนี้เราจะมาปริ้นใบเสร็จให้กับลูกค้า โดยที่ขายจาก Shopee กับ Lazada นะครับ ก็คือขายแล้วลูกค้าต้องการใบเสร็จจากร้านนะครับ เราจะออกใบเสร็จให้ยังไง ก็ต้องมานั่งเขียนใช่ไหมพอมานั่งเขียนปุ๊บ ก็ปัญหาอีกแหละ ซึ่งโอ้ยยุ่งยากมากมาย มาตรงนี้เลยดีกว่า ผมก็เขียนมาเลย มาที่ส่งออกสินค้านะครับ แล้วก็เป็นออเดอร์ของวันนี้ครับ อันนี้ก็คือด้านล่างเนี่ยคือเป็นการยิงออเดอร์ ถ้าใครที่ไม่เข้าใจก็ไปดูย้อนหลังเอานะว่าวิธีการผมทำยังไงบ้างนะครับขวาบนขึ้นมาเลยโป๊ะโอเค ขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาดูกัน คราวนี้เราจะพิมพ์ว่าคนเนี้ยนะครับ คนเนี้ย เอาคนนี้แล้วกัน คนเดียว เลขที่เนี้ยเราจะพิมพ์นะครับ เราก็จะทำการแบบนี้ลูกค้าเขาต้องการมาอย่างเช่นคนเนี้ย เลขที่เนี้ยเขาพิมพ์มาว่าเขาต้องการใบเสร็จจากร้านนะครับ เราก็จัดการเลย มาที่ทะเบียนบุคคล ค้นหาบุคคลขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะติ้งต่างนะครับ ติ้งต่างนะ เน้นนะ ติ้งต่างนะครับ แล้วเดี๋ยวผมก็จะต้องเบลอร์อะไรไปหลาย ๆ อย่างด้วยนะครับ เราต้องนำรหัสลูกค้า ดับเบิลคลิกนะครับ ดับเบิลคลิกรหัสลูกค้าไปที่ตรงหน้าส่งออกสินค้าครับ แล้วก็ไปวางไว้ตรงนี้นะครับ กด Ctrl V นะ เพจวางก็ได้นะครับ วางไว้เสร็จเรียบร้อย เราจะทำการบันทึกข้อมูลก่อนปึ๊บ บันทึกข้อมูลเสร็จเรียบร้อย เราดูแสดงดูอีกทีหนึ่งซิปึ๊บ ข้อมูลโอเคแล้วครับ คราวนี้เราจะปริ้นครับ เราคลิกเลือกที่เลขที่ใบสั่งซื้อ กดวางครับ แล้วก็เลขลูกค้ากดวาง แล้วก็เลือกแบบฟอร์มครับ เป็นแบบฟอร์มใบเสร็จ แล้วก็กดปุ่มพิมพ์ มันก็จะออกมานะครับว่าใบเสร็จอันนี้นะครับ ชื่อนี้ลำดับเหตุการณ์อะไรก็ว่ากันไปบาๆนะครับ แล้วก็ปริ้นก็คลิกขวาแล้วก็ปริ้นนะครับ แล้วก็กดปุ่มปริ้นได้เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าปริ้นยังไงนะฮะ อันนี้ผมทำให้ดู แต่ถ้าสมมติว่าอันเนี้ยมันดูยากไปใช่ไหม ถ้าสมมติว่าเราปิดบิลไปแล้วเนี่ยมันจะทำไม่ได้นะครับ มันจะทำไม่ได้ ปิดบิลไปแล้วคือคลิกเลือกตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็ติ๊กปิดสต็อกปุ๊บมันจะแดง แล้วก็ตัดสต็อกไปแล้วทำอะไรไม่ได้ ผมไม่อนุญาตให้ทำอะไรทั้งสิ้นนะครับ เดี๋ยวสต็อกมันเพี้ยน แต่ถ้าสมมุติว่าเราเพิ่งยิงข้อมูลเข้าไป สมมุตินะ สมมติได้ไหมเนี่ย กดปุ่มเพิ่มนะครับ เลขที่บิล ขออนุญาตไม่เซฟ จำได้ว่าไม่เซฟ อันนี้ปึ๊บ นะครับสินค้า 16340 ปึ๊บ แล้วก็ติ๊กปึ๊บพอติ๊กเห็นไหมฮะพอติ๊กสังเกตนะพอติ๊กปุ๊บตรงนี้มันจะขึ้นมาอัตโนมัตินะครับ พอติ๊กปุ๊บนะพอติ๊กนะครับอันนี้ไม่ตัดสต็อกมันเลยทำได้นะเสร็จแล้วปุ๊บเราก็เลือกปุ่มพิมพ์แบบฟอร์ม อ๋อโทษที <laughs> ไม่ได้เลือก กดเลือกครับปุ๊บเลือกใบเสร็จแล้วก็พิมพ์แบบฟอร์มอันนี้ก็พิมพ์ อ๋อมันไม่มีข้อมูลอยู่ผมต้อง enter อ่ะโอเคลองดู enter พัว ต้องบันทึกก่อนผมว่า จริงๆแล้วมันต้องบันทึกก่อนนะครับไม่งั้นมันจะไม่ได้ แต่ผมไม่บันทึกนะเพราะว่านี่มันเป็นข้อมูลจริงของผมติ๊กเลือกปุ๊บมันก็จะปริ้นได้เหมือนกันนะครับโอเคคราวนี้เราไปดูกันว่า วิธีการปริ้นของผมเป็นยังไงบ้างไปดูกัน
โอเค คราวนี้ มาดูกันนะ วิธีการนะครับก็เมื่อกี้นี้ที่เราติ๊กเลือกไปนะ เป็นคนคนนี้ใช่ไหม คนนี้นะโอเค รายการติ๊กเลือกขึ้นมาปุ๊บ พอติ๊กเลือกมาเสร็จติ๊กไม่ได้ ติ๊กไม่ได้เรา copy คัดลอกแล้วมาวางตรงนี้ วางครับแล้วก็มา copy ชื่อลูกค้า copy แล้วก็มาวาง วางเสร็จปุ๊บเราก็เลือกเครื่องพิมพ์ เป็นแบบใบเสร็จ เช็คเรียบร้อยนะครับ แบบใบเสร็จเครื่องพิมพ์ปุ๊บเรากดพิมพ์แบบฟอร์มแบบฟอร์มมันก็จะมานะครับ แล้วก็คลิกขวา นะครับ แล้วก็พิมพ์ แบบฟอร์มมาเสร็จปุ๊บเราก็กดปุ่มพิมพ์เลย ปุ๊บครับ แล้วก็จะออกกระดาษผมกระดาษเป็นรีไซเคิลนะ เมื่อกี้นี้ทำคลิปอีกคลิปหนึ่ง <laughs> นะครับเดี๋ยว ไม่รักโลกไม่รักโลก มาแล้วนะครับ ตัวนี้ปุ๊บก็จะเป็นตรงตามกันครับGoPro 8 โอเคให้ GoPro Max นะครับ ราคาก็ว่าไปชิคาบาบา ทำไมเป็นฝาปิดแล้ววะเนี่ยอ๋อคนละนี่กัน โอเค เรียบร้อย